แต่กลางกองถ่ายนักแสดงเสียงแหลมเตรียมผู้จัดการให้ไปวีนทีมงาน ยังไงครับเนี่ย เอ็มตัวแทนหมู่บ้านนะครับก็พาทุกคนไปลุยเรื่องนี้กันนะครับต่อมเผือกต่อมเผือกต่อมเผือกของทุกคน ทำงานหนักในช่วงนี้เผือกหลายเรื่องเหลือเกินอ่ะ เรื่องราวประมาณว่านักแสดงเสียงแหลมคนนี้นะครับนักแสดงสาวเสียงแหลมนะก็รู้สึกเหนื่อยกับการถ่ายละครถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลยก็เลยแบบตอนพักกองใช่ไหมก็ไปนั่งคุยกับผู้จัดการแล้วก็ไปบีบผู้จัดการให้ไปวีนทีมงานเพราะว่าอยากกลับบ้านมากแล้วคงจะเหนื่อยมากแล้วนะครับ แต่ดันลืมปิดไมค์นี่ดิถ้าลืมปิดไมค์นี่คือซาวได้ยินก็เรียบร้อยครับทั้งกองก็ได้ยินหมด และคิดดูคนที่ได้ยินจะรู้สึกยังไงใช่ไหมทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันนะเธอใช่ไหมไม่ใช่เธอเหนื่อยอย่างเดียวอ่ะอีกมุมหนึ่งก่อนอีกมุมหนึ่งของนักแสดงจริงๆแล้วอ่ะหลายคนที่ไม่เคยเป็นนักแสดงก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงแค่นี้จะเหนื่อยอะไรวะ จริงๆแล้วมันก็เหนื่อยครับยิ่งแบบซีนยากๆซีนดราม่าซีนอารมณ์หรือว่าต้องถ่ายต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยจริงๆมันล้ามันอ่อนล้ามันไม่ได้ง่ายแบบที่ทุกคนคิดนะอ่ะอันเนี้ยมุมเหนื่อยมันก็มีแหละก็ถูกต้องแต่ว่าการที่ไปวีนเนี่ย มันไม่ถูกต้องเลยใช่ไหมทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันมีหลายๆข่าวที่นักแสดงแกล้งชักแกล้งมาไม่ไหวแกล้งป่วยแกล้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ย จรรยาบรรณไม่ดีหรือว่าสันดานล้วนๆบางคนดังแล้วเหลิงตอนก่อนดังโอ้โหอะไรก็ได้อะไรก็ทำหมดเหนื่อยแค่ไหนก็ทน แต่บางคนดังแค่ไหนก็อะไรก็ได้เหมือนเดิมเห็นไหมมันก็อยู่ที่สันดานคนนั่นแหละ คือมุมทีมงานเนี่ยถามว่าทีมงานทุกคนเนี่ยก็เหนื่อยกันทุกฝ่ายเหมือนกันนะทำงานเขามาก่อนเวลานักแสดงใช่และเขาก็กลับหลังนักแสดงอีก ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องเหนื่อยต่างกันถูกไหม การที่ไปวีนเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก มากๆเลยนะ ทุกคนก็อยากทำงานให้มันดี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 แหละแต่ถามว่าฝ่ายทีมงานบางคนก็นิสัยไม่ดีก็มีพูดจาไม่ดีก็มีเอาเปรียบคนก็มีหรือว่าทำกิริยาไม่ดีหลายๆอย่างก็มี มันก็เป็นธรรมดาทุกสาขาอาชีพมันก็จะมี คนที่ดีคนที่นิสัยดีและคนที่นิสัยไม่ดีอยู่แล้วถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเหนื่อยมากจริงๆแล้วไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะนะ ก็ไปบอกให้ผู้จัดการไปบอกดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องไปวีนไม่ต้องไปทำกิริยาไม่ดีอะไรเลยผมเข้าใจว่าเราไม่สามารถบังคับนิสัยหรือปากของแต่ละคนได้แต่ว่าถ้าทุกคนมีจรรยาบรรณในเคารพในหน้าที่ของตัวเอง จะบ่นเหนื่อยบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นมันมีได้แต่ว่าบ่นส่วนตัว แล้วก็ปิดไมค์ด้วย <laughs> อะไรแบบนี้แต่หน้าที่รับผิดชอบอ่ะคุณก็ได้ค่าตอบแทนใช่ไหม ทุกคนได้ค่าตอบแทนเหมือนกันก็รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้เสร็จสิ้นแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดเคารพหน้าที่ตัวเองผมว่ามันดีที่สุดเลยนะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับถ้าเกิดว่าคิดเห็นว่าเห็นด้วยว่า วีนมันก็ถูกแล้วเนี่ยคนเราต้องมีอารมณ์หรือว่าเห็นอีกแบบนึงในมุมกลับกันว่าจริงๆไม่ควรไปทำแบบนั้นเนาะ ลองคอมเมนต์มาดูนะว่าแต่ละคนคิดถึงยังไงคิดเห็นยังไงเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนก็นิสัยขี้วีนแต่จิตใจไม่มีอะไรก็มีแต่บางคนนิสัยขี้วีนจัดๆแต่ นิสัยก็เลวจัดๆก็มีใช่ไหมบางคนนิ่งๆแต่ แอคอาร์ตหรือว่า วางท่าเยอะแล้วก็ปัญหาเยอะก็มีคนมีหลายแบบมากเลยอะ ซึ่งปัญหาในวงการบันเทิงมันก็มีหลากหลายแล้วปัญหาในเขาเรียกวงการการทำงานต่างๆนานาสาขาอื่นๆมันก็ย่อมมีอยู่แล้ว ว่าทุกคนเนี่ยนิสัยต่างกันแต่มาทำงานร่วมกัน ย่อมมีปัญหาเสมอทุกคนที่ทำงานอยู่มีปัญหาอยู่ไหม ใช่ไหมอ่ะแต่ประเด็นปัญหาวันเนี้ยเกิดแน่ๆก็คือนางเอกเสียงแหลมใคร ใช่ เอ้ย นางเอกหรือเปล่าไม่รู้นักแสดงสาวเสียงแหลม เฮ้ยใช่ พี่แหลม25หรือเปล่า เอ๊ะ เขาเสียงแหลมนะ มีใครเสียงแหลมอีกนะ ผมก็นึกไม่ออกด้วยใครรู้ก็ บอกมาหน่อยละกันแต่ก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดเขาหรอกเขาก็ไปขอโทษแล้วแหละแต่ถามว่าไปขอโทษอะ ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วมันคงแย่เนาะใครที่รู้สึกดีก่อนหน้านี้แล้วไปเจอแบบนั้น ไปเจอแบบไปบีบผู้จัดการไม่ให้วีนก็คงรู้สึกแย่น่าดูเนาะกว่าจะเอาความรู้สึกกลับมาได้มันคงไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก่อนทำอะไรคิดให้ดีนะครับอย่าไปวีนอย่าไปโกรธอย่าไปใส่อารมณ์กันเลยพูดกันดีๆผมว่าสิ่งนี้ดีที่สุดคำพูดดีๆกิริยาดีๆเหนื่อยก็พักแค่นั้นเองอดทนให้เป็นทุกคนเขาอดทนกันหมดนั่นแหละ สังคมคงจะดีขึ้นมากๆนะทุกคนทุกสาขาอาชีพทุกคนเลยใครขี้วีนแก้ไขซะ